โอเคทุกคนมีพามาเมืองเมงคามบ้านชุมเจ้าเอิญมาจังแดดมีบ้าน,าน,าน,านข่อยเอิญว่มาเมงคามเด้อนี่แหละต้องจำเป็นต้องด้ไซน์ศมือเนาะเพราะว่าสิมันไปตีนมันเนี้นมันขูดถือว่าเจ็บแบบโอ้จุยยข่ายปุ๋ละมันจับแรงมันบบปล่อยง่ายเด้อสิบ,บอก ใครเคยกินเนี่ยเมนบอกเนี่ยอันนี้คือแบบปีหนึ่งต้องได้กินแท่นึงนะ,นะเพราะว่าเป็นคนที่แบบมาก,กินโอเคเอาสิมันเริ่มปิดกันเลยปิดตีนมันนี่แหละตีนมันก็คือแบบกลัวกระปูกระปูยังบม่ได้เจ็บป,ปัดนี่ว่าสันปิดวนไปต้องได้ใส่ศุมือข้างหนึ่งข้างหนึ่งแบบปิดหลายเถ่าและมันเหี่ยง แกงถิ่มแหละยังข้างหนึ่งก็เลยเออเามาใส่จึงหน่อยมันปักมือตัวเองขนาดนี้ก็มือเกือบเกือบซิ่โครรอดแหละเขาไปหามาอยูุ่ปาเขาเอามาขายลอยละ 6, าสาวพันกีวาซันกินจนค้างกระต่ายค้างกระตายย่ายใหญ่เยแหละจากแซบไบปแซ เป็นคนมากินแบบพวกสัตว์ป่าประมาณนี้สัตว์หน้าบ่มมากินมากินที่แบบพวกบินบินได้ะนะนปิดปนไปเลยๆแบบนี้แหละทุกคนเอ้เบื้องเหงาบวมมีเนอเหตุปิดไปกัสีร้องเพลงให้ฟังดีบ่ <c oughs> โอ้โนอเพลงอย่างไรเพลงยังดีหากคนมีสองคนบอเธอลยเธอบอกหูจักว่าเขาคือคนหักของเขา ปิดวนไปเธอกคือจังนาดานนาชนแอบเซตแอบคอคอบังยังกันเพียนแหละเพียนแหละตบมือข้างเดียวสีดังตี้ จะแฟนเธอบอมีใจนี่เห็นบ่เห็นบ่หลายเติบทุกคนลอยไปจนเย่สองล้อยนี่ผมโอ้หลายเลย <c oughs> เปลี่ยนเสียงละถ้าฉันเล่นเข้าพอที่เสร็จไปก็จบสักน,นึงแต่นี่เขาบอ ววเขาสนในมนมโอเคหลังจากนั้นนะเขาก็จะนำมาเอาไปล้างน้ำให้มันสะอาดสะอาดเจะเอาไปครัวนะจ๊ะคนเป็นบอกมาเเจ้าเอิญขวบอเอาไปผัวแล้วไปเสีเอาไปทอดน,นจะ๊ะ วิตนะเสด็จน้ำพา,ไาออกไปวบาไปนาะทายคนเดียวมันก็เลยแบบอ,อย่างเยเนียน้อยหนึ่งเนาะบ่ม,มีผู้ใดมาทายบ่ม,มีบ่ม,มีผู้มาทายให้เลยอยู่คนเดียวก็แบบนี้แหละทุกคนเปิดไฟขึ้นมานะจ๊ะเลก้าและก็อ่าเลก้าและก,ะละก,ละก็ปิดฝาณทีนี้ ให้มันแห้งให้น้ำมันสดิตหลังจากันเราก็จะมาเติมใสออ่ออเรออเหอาอหรอหรอเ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 อเหนอห้อเหรอเหอเหรอเหรอเอเหรอเอเห้อเหรนเหรอเหรอเห้อเหเรอเห้อเหรอเหรอเหรเหอเอ,อาาเเเอเ โอเคทุกคนตอีต้เราจะเอัเนื้อมันสิ้แสยยนแล้วคือแบบเราไม่ได้ปุมรุงเลยแต่เราไม่ได้ใส่เลยนะจ๊ะคือแบบมดีเวอร์เลยบม่ต้งมีความกลัวโอเคคนอีกคนอีกคน,นไปเรื่อยๆแหละทุกคนให้มันทอดจนมัน,รมนกรอบคุณเนาะเราไม่ได้ใส่น้ำมันหลายใส่พอดีแบบเหมือนถั่วหมืน เมนคามของโฮมแลกโอเคอ่าเปิดเปิดกาวอ,อกมาตอนนี้ที่แบบยังบูสุกอยู่โอ้ยมีไอ้สุขกข์เค่ไหนรอธาตุตื่นเลยยังบูสุ์อยู่ซา,านกนะับเดินเติมเนาะประมาณ ประมาณเจ็ดหาสิบนาทีแหละเพื่อมันสิกรอบเด็ดถ้ามันพอแบบกรอบไปกินแบบคือสีแซแพงเลยนี่เห็นบอกหลังจากนั้นก็คือแบบตากแกงก็ใสตะก้อตะก้าอย่างก็เลอกไปเนาะมันเสดดนมันนิดน,นึงเนาะน,น่นจาจะและก็เลยแบบซิกซิกอะเพื่อมันเสดดนมันเหตามแบบนี้เลยทุกคนสิบไปสิบมาตกกับคืนมหมอกก่อน,ออนแหละเห <laughs> ็นบอก โอเคหลังจากนั้นท่าก็จะมาทําการปุงที่หลังเด้อทุกคนเขาจะมานําการปุ๋งด้วยใส่ด้วยรถตีลงไปพอจูปนิจจาลังจากนั้นเขาก็จะมาติดก,กับคนให้เข้าไปพายกทิศเหนือไปก็เอาเลยนะจ๊ะตอนนี้แล้วเขาก็จะมาซีมเบิ่งเดือเห็ดก,กินน้ำฟ้าไปน้ำวันนี้ โอ้ยแซ่บแซ่บเวอร์เลยทุกคนแบบติดใส่เลยถ้าไครได้กินนะทุกคนมาเดิอมากินกันดีสไปดีสตีดายไม่คว้ามม่จากตอนนี้ไงาะกำลังจะมาไม่ค่อมที่ขบวนี่ไม่ค่ามเลยต้นีอและกันทุกคนต้องมาขึ้นรถแล้วคยอย่างเห็นสูงมาก่อนถ้ากินสูงยันทุกคนจะอินกันไงสไปดีสตดายทุกคนไม่คว้าม้ เริ่มบาแลลวเมาคนเดียวพาคนเดียวสบายดีทุกคนเหรแฮัลโหลโอ้โอ้เป็งขามหนูอันนี้กินแล้วจย็บปามฟินเวอร์ไวสันทอดโอเคไปแล้วกินีีกั่ะบ๊ายบาย